โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ในการ Phatting ที วีกับผมมิกนะครับผมก็วันนี้ก็อ่าจากไอขอสืบเนื่องจากไอคลิปเนี้ยของผมนะครับผมก็มีคนถามเข้ามาเรื่องอ่าแก้ปัญหานู้นปัญหานี้นะครับผมเดี๋ยวโพสต์นี้ผมมาจะมาสอนให้แล้วกันว่าวิธีแก้ปัญหาหรือวิธีทำอะไรยังไงนะครับผมอย่างยกตัวอย่างคนคนนี้ครับผมเขาถามว่าพี่ของผมกดสมัครแล้วกดหน้าสมัครแล้วทำไมมันเด้งไปหน้าเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหาให้ฟังอันดับแรกครับผมก่อนเราจะไปทำอย่างอื่นครับผมกดมาที่ลิงก์ใต้ description นะครับเพื่อดาวน์โหลดเกมเดี๋ยวผมใต้ทิ้งไว้ให้นะครับผมแล้วกดนี่ครับผมดาวน์โหลด osu for Windows นะครับสำหรับใครโหลดไอ้นี่ก็ตรงนี้ละมั้งผมไม่รู้วะผมไม่เคยโหลดนะครับผมก็กดดาวน์โหลดไปเลยพอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็นี่ครับจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ install กดเข้าไปเลยดับเบิลคลิกเข้าไปพอดับเบิลคลิกเข้าไปก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะให้มันเด้งขึ้นมาให้เรานะครับผมอ่ะมาขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นี่ครับมันเขียนอย่างนี้ครับผมแล้วก็มันก็จะให้มันก็ติดตั้งไฟล์นะครับมันก็โหลดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหลดก็เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยผมจะไม่อยากไม่ค่อยอยากตัดเดี๋ยวมันจะงงๆกันว่าเออขั้นตอนไหนมันเป็นอะไรยังไงนะครับผมอ่ะมันก็รอมันโหลดสักนิดหนึ่งนะครับถ้ามีเสียงรบกวนรอบๆข้างก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมตอนนี้ฝนตกอยู่นะก็อยากจะมาอัดให้ท่านผู้ชมได้เคลียร์กันนะครับผมมันจะได้ไม่ต้องค้างคาใจใครอีกต่อไปแต่ถ้ามีปัญหาในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไม่ได้เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปนะผมอยากจะพยายามทำคลิปเพื่อจะแก้ปัญหาให้นะครับผมจะไม่พยายามคอมเมนต์เพราะว่ามันบางทีมันไม่เข้าใจไงผมอธิบายไปบางทีไม่เข้าใจมันต้องมาดูคลิปจริงๆนะครับถึงมันจะเข้าใจกันนะครับผมโอเคแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าเกม crash อันนี้ผมก็ต้องลองลงใหม่นะครับแล้วก็ลองดูว่าเราลืมลง driver อะไรตัวไหนหรือเปล่านะครับมันถึงไม่ได้นะครับผมก็สามารถ inbox มันได้แฟนเพจส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่อยากจะแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหามันไม่ได้ก็นั่นแหละครับผมไม่ไม่ถ้าเกม crash จริงก็ลองลบโหลดใหม่ดูนะครับผมอ่ะอันนี้รอโหลดใหม่ก่อนเอ้ยรอลงก่อนนะผมอ่านคอมเมนต์ก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะนะครับผมอ่าสมัครไงไม่เห็นเลยโอเคอันนี้น่าจะใช้คีย์บอร์ดยังไงโอเคมันใช้คีย์บอร์ดมันก็มันก็กดเดี๋ยวผมจะไปบอกในเกมนะอีกทีนะครับอันนี้แบบเดี๋ยวเรียงกันไปเลยฮะรอมาติดตั้งนะฮะคลิปอ่าถ้ามันยาวเกินไปเดี๋ยวผมขอตัดอนุญาตตัดแล้วกันนะครับผมถ้ามันโหลดนานอะไรตรงไหนนานเกินไปนะผมขออนุญาตตัดนะครับโอเคครับผม <laughs> หลังจากที่รอมันเต็มแล้วนะครับโหลดเต็มแล้วก็จะขึ้นแล้วก็มานี้มานะครับผมอ่าเราจะคู่ปึ๊บนี่ครับก็กด yes ไปเลยนะครับ โอเคครับผมพอมันติดตั้งอะไรเสร็จมันจะเข้าได้ง่ายเข้าเกมเองนะครับผมแล้วก็หลายๆคนอันนี้คือมีคนถามมาว่าแล้วมันจะอ่าสมัครอะไรยังไงครับผมนี่ครับผมกดนี่ครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับกดคลิกมานะครับผมปึ๊บพอกดคลิกเข้ามานี่ครับมันจะมีให้ sign in นะครับกับนี่ครับ create account ครับตรงนี้นะครับก็กรอกอ่าอย่างเช่นผมจะกรอกอะไรเดียวอ่าสักครู่นะครับกรอกเอาอีเมลผมแล้วกันนะผมตั้งชื่อว่าอ่า Catman อย่างนี้นะครับผมและอีเมลผมก็แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย ครับผม กรอกไป แล้วก็รหัส password ก็ตามที่คุณศรัทธาแล้วกัน นะครับ แล้วกด create นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับ เวลาเราสมัครเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นนี้โปรไฟล์เรานะครับผม ตรงนี้ แล้วสำหรับใครที่ถามว่ามันใช้คีย์บอร์ดอะไรไงครับ ก็มานี่ครับ เลื่อนมาที่รูปจอยครับผม นี่ครับผม แล้วก็ change คีย์บอร์ดนะครับผม นี่ก็จะมีให้ปรับนะครับ X Z คลิกซ้ายคลิกขวาอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมา setting อะไรกันได้นะครับ โอเคครับ ขอจากทีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้มีประโยชน์ทุกคน ถ้ามันอ่ามีอะไรที่แบบทำอะไรไม่ได้ก็ หรือว่ามัน error หรืออะไรมันทำไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้หรือ inbox มาได้ที่แฟนเพจผมนะครับ จากที่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอให้เล่นได้ทุกคนนะครับ ขอให้สนุกกับเกม osu.